กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกมของผม Cyberika นะฮะซึ่งตอนนี้ผมอยู่เหมือนอยู่ในโลกอนาคตนะฮะ เกมนี้ก็คือเกมที่มีรูปแบบคล้ายๆเกม Last Day on Earth ในเกมโทรศัพท์นะครับ Last Day on Earth Jurassic Survival ประมาณนั้นนะฮะซึ่งเราอยู่เนี่ยแต่ตอนนี้เราอยู่ในยุคแบบ 2077 นะครับยุคแบบ cyberpunk อะไรประมาณนี้นะฮะแต่เกมนี้ชื่อ Cyberika เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูระบบตัวเกมกันเลยแล้วกันนะกด play ฮะ ตึ๊ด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  เนี่ยตอนนี้คือตัวผมนะตัวผมนี่กำลังใส่ชุดอยู่ คืออันนี้ผม คือที่มันระบบมันคล้ายๆกันคืออะไรมันจะมีเมืองให้เราไปสู้กับคนหรืออะไรประมาณนี้มีภารกิจให้เราทำอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็จะมีพวกเครื่อง พวกนี้เครื่องพวกนี้คล้ายๆกันคือเนี่ยมันจะใช้ของทรัพยากรพวกนี้ท่านผู้ชมเห็นปะ เราก็ต้องเอาของพวกนี้ไปใส่ให้มันเต็มเสร็จแล้วก็จะได้ ของสิ่งนั้นที่เราต้องการนะฮะ คือตอนนี้ผมมีภารกิจที่ต้องไป downtown นะเพื่อไปหาโบลิสนะฮะอ่านผิดขออภัยเหมือนกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยดีกว่า คือตอนนี้ในตัวผมมีอะไรมั่ง มีแค่เดี๋ยวเอาปืนพกไปเผื่อแล้วกันนะปืนพก แล้วก็ยาผมมีให้อยู่6 อันน่าจะพอไหวฮะโอเค แต่ตอนเราขับรถไป เดี๋ยวผมพาไปดูระบบการขับรถนะฮะ เจี๊ยบไป downtown ครับผมไป นี่ครับผมระบบการขับรถคือจะเป็นรูปแบบนี้นะท่านผู้ชม คือเราสามารถกด autopilot ก็ได้นะนี่กด auto เดี๋ยวผมทำให้ดูว่ากด auto มันจะเป็นยังไงนะ พอเรากด auto เนี่ยรถมันจะวิ่งไปเรื่อยๆนะแล้วมันก็จะเลี้ยวให้เราสมมติเจอรถเนี่ย มันก็จะเลี้ยวเหมือนไม่ให้ชนรถนะครับแต่พอเราขับเองนะคือผมแนะนำให้ท่านผู้ชมขับเองนะเพราะมันจะเร็วนะเร็วกว่านะ ที่รูปแบบเกมนี้มันดีกว่าเกมพวก Jurassic Survival หรือ Last Day on Earth เพราะอะไรเพราะเราสามารถทำให้มันเร็วได้โดยเราไม่ต้องใช้แบบเดินทางไปชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะแค่เราแบบกดคันเร่งให้เร็วอะกดคันเร่งให้สุดอะสุดไหมมันก็จะเดินทางเร็วเองนะ เนี่ยอันนี้คือรูปเกมที่ผมชอบนะ โอเคตอนนี้นี่ครับผมคือเราเข้าไปในเมืองเนี่ยก็จะเจอกับคนนะฮะ นี่อันนี้คือคนนะครับเวล3ตอนนี้ผมเวล10แล้ว อันนี้เป็นพวกคนก็กำลังทำภารกิจอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราไปหา บอริสกันเลยดีกว่าตามแผนที่ไปนะฮะนี่แผนที่มันมีบอกอยู่ จืดจืดจืดโอ้โหบอริสมึงมาอยู่อะไรนี่เนี่ย โอเคเราคุยกับบอริส คือถ้าเกิดใครเนี้ยไอเกมเนี้ยใครเก่งอังกฤษอ่ะผมแนะนำนะตอนเริ่มเกมเนี่ยมันจะมี มีเนื้อเรื่องมาให้เราเลยนะฮะ เฮ้มาเดี๋ยวอ่านผมอ่านไม่เก่งก็ขออภัยนะฮะ บอริส ตึ๊ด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 โอเคประมาณนี้ฮะ ฉันต้องการหา อะไรสักอย่างครับ ฮ่าฮ่า เอ็งมาถูกที่แล้วนาย ข้าเนี่ยแหละบอริส แหม เดี๋ยวก่อนนะ นายมาทำอะไรที่นี่ โอ้ จุกกู ว้าว โอ้โห รู้เรื่องแล้วครับผม ผมรู้เรื่อง โอเค ผมรู้เรื่อง จึ๊บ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  โอเค เราไม่ได้ <laughs> คือที่ผมมา cast เนี่ย อยากให้ท่านผู้ชมมาเล่นก็ได้นะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย เอาพอให้ดูระบบเกมแล้วก็เล่น gameplay ครับ ตอนนี้มันให้ทำอะไรอ่ะ มันให้ไป take care แก๊ง take care แก๊งอะไรอ่ะ เนี่ยพอเรามา downtown นี่ผมมันจะมีหลายอย่างเลยนะ ท่านผู้ชมขาดเหลืออะไร ขอแค่มีตังค์ก็มาที่นี่ได้นะ อันนี้คือร้านคาสิโนฮะ คาสิโนนี่ก็คือก็รู้กันอยู่ฮะ คาสิโนเป็นพวกบอลอะไรพวกนี้นะ ทำให้เราได้เงินนะ แต่ก็อาจจะแพ้ก็ได้ อันนี้เป็นตู้ ATM นะ อันนี้เป็นร้านปืนครับผม ร้านปืนเราก็สามารถซื้อปืนได้ แต่ตอนนี้เงินผมเนี่ย ดูทางด้านซ้ายนะฮะ มี 7,900 แต่ผมยังไม่ซื้ออะไรนะ เก็บตังค์ไว้ก่อนฮะ ตังค์ก็สำคัญอยู่ โอเค แล้วเราไปตรงที่ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรอะ สารบรรเลงลมนะฮะ ซึ่งที่นี้ผมก็ยังไม่เข้านะฮะ เพราะน่าจะ ติดเหลืองนะฮะ <laughs> เข้าไม่ได้นะฮะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็สามารถมาเข้าได้นะตรงนี้ ผมก็ยังไม่เคยเข้าเลย เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะมาเข้าให้ดูนะ จึ๊บๆๆ แล้วไปดูตรงไหนอีก มันมีร้านเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ด้วยนะฮะ น่าจะหมดแล้วตรงนี้ โอเค งั้นเราไปทำภารกิจต่อกันเลยดีกว่า ไปสนับสนุน เอาใจใส่อะไรสักอย่าง โอเคไป นี่พอมันดำเนินเรื่องพอเรากดเข้าแมปเนี่ย มันก็จะ mark ให้เลยนะ นี่ไปใช้เวลา1นาที51วินะฮะ เดี๋ยวช่วงขับรถเนี่ยผมจะตัดแล้วกันนะ ให้ท่านผู้ชมเห็นการขับรถไปแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดช่วงขับรถไปแล้วกันเนี่ย นี่ตอนเราชนรถจะเบรกทันทีนะฮะ แล้วความเร็วก็จะตกฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตัดตอนนี้เลยแล้วกันนะฮะ ตอนขับรถ ไป ท่านผู้ชมเรามาถึงแล้วนะฮะ จึ๊บๆ รอแป๊บหนึ่งฮะ นี่มาถึงละ มันให้มาหา เรามาหาใครเนี่ย อาเมเช็ด ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเค เอามาตึ๊บ เอาเฮ้ย มันไม่ให้เราหามันหรือให้มาฆ่ามันเนี่ย อุ้ยเลือดมันเยอะท่านผู้ชม คือยาผมเอามาน้อยด้วยนะ อุ้ยอันหนึ่ง เราเหมือนขโมยบัตรมันมาหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้อะไรอะ ดีแลกคืออะไรอะ คืออะไรไม่รู้ฮะ ไป ตอนนี้เราเข้ามาข้างในฮะ ผมว่าเราไม่ไหวแน่เลยวะท่านผู้ชม ต้องใช้ปืนละ โอ้ เยอะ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  เฮ้ยกระสุนหมดอะไรอะ โอเคตาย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  reload ก่อนฮะ ระบบ reload ก็มีนะเกมนี้เหมือนเราขโมยอะไรมาสักอย่างอะท่านผู้ชม เมื่อกี้เห็นเราจกอยู่นะ เราแก๊งปล้นหน่อยเนี่ย ยาเลย2 อันท่านผู้ชม เอาแล้วไงผมว่างานยากแล้ว ตามแมปนี้ก็จะอุ้ย แม่งเจอว่ะ อุ้ยเลือดเยอะด้วย โอ้ทำไงดีท่านผู้ชมประเด็นอะ ยังไงดีอะ ผมว่าไม่ไหววะจริง reload กันฮะ คือตอนเมื่อกี้ที่เราไปเมืองอะผมว่าเราควรซื้อยานะฮะ ตอนแรกเราพาเจอกล่องขอเจอยาเยอะๆตามแมปเนี่ยจะมีกล่องซ่อนไว้โอ้โหมีแต่ตังค์ว่ะ มันก็ตายยากจริงๆ โอ้ไม่มียาเลยอะ นี่มึงให้มา take care หรือมึงให้มาไอเนี่ยล้างผ่านมันอุ้ยเจอ กูจะตายแล้วท่านผู้ชมผมจะตาย ไม่มียาด้วย นี่อันในตู้ด้วย กล่องโอเค เอออันนี้อะไรอะ แบตเตอรี่ โอ้ไม่เจอยาว่ะ ต้องหายาดังด่วนเลย อุ้ยกระสุนหมด กระสุนหมดโอเคเจอยาอยู่เจอยาอยู่ ยาหมดแล้วอะท่านผู้ชมทำไงดีอะ โอ้เยอะเยอะเยอะ ตีแรงด้วย ประเด็นหลัก โอเค อุ้ยมันมีเกาะมันมีเกาะ อุ้ยผมจะแตกผมจะแตกท่านผู้ชมผมจะแตก เออ กูแตกแน่เลย รีโหลด ตายอุ้ย เรากลับเมืองก่อนดีไหมอะ ไม่งั้นผมตายแน่เลยอะยาผมหมดแล้วด้วยท่านผู้ชม นี่คืออะไรอะ ไม่รู้ฮะ เดี๋ยวไปดูร้านค้านิดนึงฮะว่ามียาอะไรหรือเปล่า ไม่น่ามียาขายว่ะ โอ้โคตรเศร้าเลยว่ะท่านผู้ชม โอ้ไม่มียาจริง ผมว่าผมตายแน่เลยว่ะ เช็คก่อนเช็คก่อน ข้างในมีคนหนึ่งฮะ ดูปุ๊บ ตาย เรียบร้อยผมตายฮะ จบเลย โอ้พอเราตายเสร็จเราก็จะมาเกิดบ้านฮะ แล้วเนี่ยคือเกมเนี้ยครับผม พอเราตายเสร็จเนี่ยภารกิจคือจบนะ คือเราต้องไปทำภารกิจใหม่หมดเลยฮะ อันนี้คือปัจจัยหลักเลย นี่ครับผมรูปแบบเกมมีประมาณนี้ ถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำ EP ต่อไปเนี่ย อันนี้คือผมให้ดูระบบเกมคร่าวๆนะฮะ นี่แล้วก็จะมีนี่ด้วยนี่ด้วยเดี๋ยวผมพามาดูก่อนก่อนจะจบคลิปนะ คือเดี๋ยวผมทำ EP 2แล้วกันภารกิจเนี้ย ผมว่าผมต้องล้างแค้นว่ะ ผมยังไม่จบคลิปง่ายว่ะ นี่มีตลาดมืดนะให้เรามาซื้อของนี่ แล้วตามของเนี่ยไม่ใช่ว่าเราซื้อมาตั้งได้นะฮะ ก็ที่ผมบอกไปก็คือต้องหาของพวกนี้มาสร้างนั่นเอง งั้นเอาเป็นว่าผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ถ้าใครชอบผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่นะผมวันนี้ไปแล้วผมบ๊ายบายฮะ ผมก็แก้แค้นแน่ EP 2 รอดูเลย